สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวรีวิวหนังสองวันติดเลยครับ เมื่อวานก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมังกรหยกไปแล้วนะครับ ก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ ทางไหนทางนี้ทางนี้แล้วแต่นะครับ ผมจะลองคำแปะไว้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Supposed นะครับ Supposed อาจจะงงมันคืออะไรวะ Supposed นะครับ อยู่ใน Netflix นะครับ คือชื่อไทยก็คือสมมุติครับ สมมติ ก็นำแสดงโดยคุณอนันดา เอเวอริงแฮมนะครับ แล้วก็นางเอกก็จะเป็นคุณแพทชญานิษฐ์นะครับ ซึ่งก็ คุณอนันดาเนี่ยเราก็รู้รู้อยู่แล้วว่าเขามีผลงานยังไง แล้วก็เป็นใครนะครับ มากมายมหาศาล ส่วนคุณแพทชญานิษฐ์เนี่ยก็ รู้สึกว่าจะสังกัดนาดาวบางกอกมาก่อนนะ แล้วก็ปี หกสิบ นี่จะได้รางวัลสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ไม่ค่อยรู้ผลงานเขาเท่าไหร่ว่าเขาเล่นอะไรยังไง คือไม่ไม่ตามเลยเพิ่งมาเห็นเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับ เมื่อก่อนได้ข่าวว่าเขาเล่นแบบเป็นพวกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอเป็นแพทย์อะไรเงี้ยนะ แต่ผมก็ ไม่เคยดูนะครับ โอเค ส่วนอนันดาเนี่ยเป็นผมเคยพูดเอาไว้เสมออยู่แล้วนะครับ ว่า หนังที่อนันดาเล่นเป็นหนังที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็จะติดตามดูหนังเขามาโดยตลอด ตั้งแต่สมัย โหอะไรอะ อันดากับฟ้าใสอะไรสมัยนั้นน่ะนะ แล้วก็ชัตเตอร์อะไรพวกเนี้ยมี Myself อะไรพวกเนี้ยนะ Happy Birthday อะไรเงี้ย ก็เรื่อยๆจนมาขุนพงขุนพันธ์ อะไรมาตลอดนะ คือผมว่าหนังเขาหนังเขาดีทุกเรื่องที่เขาเล่นอะนะครับ ก็เรื่อง Supposed เนี่ย คือมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยุคสมัยนะ เป็นผมว่ามันเป็นหนังที่มัน เป็นยุคสมัยนี้นะ คือเป็นยุคสมัยของความเหงานะครับ คือคนเป็นโสดกันเยอะนะ หนุ่มสาว ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแต่งงานกันอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ พึ่งพาตัวเองได้ไง อย่างผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่งใช่ไหมทำงานหาเงิน ก็อาจจะไม่ค่อยแคร์ผู้ชายเท่าไหร่ก็ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนสมัยใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยากแบบผูกมัดนะครับ มาแต่งงานกันอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตกับคนคนนี้ตลอดเวลา แล้วก็เป็นแบบครอบครัวสุขสันต์เหมือนกับว่า เป็นภาพฝันสมัยก่อนอะไรเงี้ยที่ทุกคน ถวิลหากันนะครับ สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ในหนังก็สะท้อนมุมมองแบบนั้นนะ อย่างอนันดานี่ก็เป็นผู้ชายเลยครับ หนุ่มออฟฟิศทำงานทางด้านเกี่ยวกับพวกธุรกิจการเงินหลักทรัพย์อะไรพวกเนี้ย เขาก็อายุประมาณสามสิบผมเดาว่าน่าจะสักสามสิบปลายๆสามสิบหกสามสิบเจ็ดอะไรเงี้ยนะ ก็ยังเป็นโสดอยู่นะ ยังไม่แต่งงานยังไงก็ใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ ก็มีการแบบว่าคือการการใช้ใช้ชีวิตเป็นโสดคนเดียวของคนหนุ่มสาวสมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ต้องการทางเพศเลยนะคือไม่ใช่ว่าแบบเป็นแบบนักพจน์พรหมจรรย์ถือศีลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคือความจุดๆๆมันไม่เข้าใครออกใครนะครับมันมีอยู่แล้วคือ คนละเรื่องนะครับคือ เขาต้องการนะ แล้วเขาก็ไประบายออกแต่ว่าเขา ไม่ได้ผูกมัดไงเป็นเพียงความสัมพันธ์ one night stand หรือว่าเจอกันแค่ชั่วข้ามคืน เจอกัน มีอะไรกันแล้วก็แยกย้ายกัน ถ้าจิตใจก็อาจจะโทรหาครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยหรือก็เจอกันครั้งแรกแล้วก็จบ ผู้หญิงก็ไปหาคนผู้ชายใหม่ ผู้ชายก็ไปหาผู้หญิงใหม่ แล้วมันก็มีสื่อกลางมากมายหรือเป็นแอป Tinder Tinder อะไรเงี้ย Facebook ไอ จี อะไรเงี้ยนะครับมากมาย หรือก็อาจจะไปเจอตามผับตามบาร์ ถูกใจชอบกันก็มีอะไรกันแล้วก็แยกย้าย นะครับเหมือนคำพูดสมัยก่อนอะไร จุดๆๆก็แยกทางอะไรเงี้ยคือผมไม่อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปที่เรทไม่อยากจะพูดคำหยาบคำไม่สุภาพก็เลยเซ็นเซอร์ตัวเองเอาไว้ เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ แต่ถ้าเป็นคลิปถ้าเป็นอีกผมก็คงทำอีกคลิปเป็นคลิปใต้ดินออกมาที่จะพูดแหลกๆเยอะๆแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเอาแบบนี้แหละเผื่อเด็กเข้ามาดูอะไรเงี้ยนะเพราะว่าหนัง Supposed เนี่ยมันก็เป็นหนังผมว่าเป็นหนังที่ดีนะ มันให้อารมณ์ความเหงาถึงจะไม่เหงาเท่าหนังหว่องกาไวแสงสีเสียงอะไรมันจะไม่ได้ไปโทนนั้นนะแต่มันก็เป็นหนังที่รู้สึก ว่าสะท้อนความเหงาของ คนออกมาได้ดีนะ ก็พระเอกเขาก็ นะครับ ก็ใช้ชีวิตแบบเป็นหนุ่มโสดมาเรื่อยๆนะ โดยที่แบบไม่ไม่ได้อยากลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้อยากมีใครเป็นแฟนแบบจริงจังอะไรเงี้ย แล้วก็แบบใช้แอป หาคู่แล้วก็นัดผู้หญิงมามีอะไรกันนะครับ แล้วก็จบแยกกันไป เวลามีอารมณ์ก็นัดใหม่คนอื่นคนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ซ้ำซากไม่จำเจ นะครับ แต่ว่าในใจลึกๆของเขาอ่ะ เขาต้องการใครสักคนหนึ่งนะครับแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่รู้ตัวเขาอาจจะยังไม่เคยเจอต่างหากนะครับ เขาอาจจะไม่เคยเจอ เขาก็เลยไม่รู้เขาต้องการอะไรกันแน่คนเรานะครับ คือไม่ได้รู้หรอกว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริงอ่ะ จนกว่าเมื่อมันเจอนั่นแหละมันถึงจะรู้แบบมันจะแบบปิ๊งเขาเรียกว่าปิ๊งแวบขึ้นมาในบัดดลอ่ะอ๋อนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการคือคนนี้เลยคือสิ่งนี้เลย แต่ถ้ามันยังไม่เจอมันก็นึกไม่ออกนะ นึกไม่ออกว่ามันต้องการอะไรกันแน่นะคนเรานะครับ แต่คืออนันดาเขาใช้ชีวิตมาก็คืออันนี้คือพูดถึงในในในหนังนะจริงๆเขาชื่อหนุ่มนะในหนังเขาชื่อหนุ่มแต่เขา จะสร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาชื่อว่านนท์นะครับอยู่ในโลกของ ไอ จี โลกของโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเขาก็จะโพสต์ในเรื่องราวที่ ในชีวิตจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบเป็นตัวตนอีกคนอีก character หนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นมุมกลับหรือเปล่านะครับ หนุ่มที่อยู่ในออฟฟิศที่ทำงาน อาจจะไม่ใช่ตัวจริงเขาก็ได้ ตัวจริงเขาอาจจะคือสิ่งที่เขาแสดงออกมาทางโซเชียลมีเดียอย่างนั้นหรือเปล่านั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่ง ผมก็เป็นและผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนกันนะครับ ที่ทำงานเราจะเป็นแบบหนึ่งนะครับ กับ กับที่ทำงานก็มีหลายระดับนะ กับหัวหน้าแล้วก็เป็นแบบหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่าแล้วก็เป็นแบบหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นเพื่อนกัน กูมึงก็อีกแบบหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นรุ่นน้องเราเราเป็นพี่เขาก็อีกแบบหนึ่งกับแม่บ้านกับรปภกับพี่พ่อครัวแม่ครัวกับ กับ คนที่ไปติดต่อเราเรื่องงานคนนอก stakeholder ทั้งหลายอะไรเงี้ยทุกมุมมองนะครับ กับเพื่อนร่วมงานอีกแผนกหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็มีความหลากหลายของการปฏิบัติตัว แล้วเขาก็จะมอง สะท้อนกลับมา คือมุมมองของเขาที่มีต่อเราแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ อาจจะมองว่าเราเป็นคนสุภาพเรียบร้อย แต่เพื่อนเราก็คือจะรู้ดีว่าเราเป็นคนทะลึ่งแค่ไหน เป็นคนหยาบคายแค่ไหน หัวหน้าก็จะมองว่าเราเป็นคนทำงานแบบละเอียดอ่อนซื่อสัตย์ เป็นคนแบบมีสมาธิอะไรเงี้ยแต่กับเพื่อนนี่เรา แต่กับ รุ่นน้องเราอาจจะเป็นคนเท่คูลเฉียบอะไรอย่างนี้ ก็ แล้วแต่แล้วแต่ แล้วเราคือใครกันแน่ล่ะครับ มุมมองที่เขามองเราแต่ละมุมมองมันเป็นกระจกที่มันสะท้อนกลับมาหาเรา ผมซึ่งผมคิดว่าทุกคนทุกมุมมองที่เขามองกลับมาหาเรามันคือตัวเรานั่นแหละทุกมุมมองทุกด้านมันคือตัวเราเองนะครับ ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกในมุมไหนออกมาให้แต่ละคนเห็นนะครับ แต่กับการกับโซเชียลมีเดียอันนี้คือเราอาจจะเราอาจจะเป็น เราสามารถที่จะแสดงออกได้ทุกอย่างที่เราคิดเลยนะครับ เราก็อาจจะ ผมว่านั่นอาจจะเป็นตัวตนที่จริงของเราก็ได้นะครับ อย่างโลกโลกความเป็นจริงผมชื่ออัครพลใช่ไหม แต่โลกแห่ง แห่ง สังคมอีกสังคมหนึ่ง ในโลกออนไลน์ โลกของอีกมุมมองหนึ่งผม ก็ใช้ชื่อว่าอัครามอย่างเงี้ยเพราะผมอยากสร้างตัวตนผมขึ้นมาอีกแบบหนึ่งแบบนั้นซึ่งผมสร้างมานานแล้วอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ผมจะปลดปล่อยทุกอย่างออกมาในเรื่องของความคิดแง่คิดและในขณะที่คุณชมผมอยู่นี้นะครับผมก็ได้สอดแทรกและยัดเยียด ความคิดผมไปให้คุณนะครับ อย่างนั้นเลยนะครับในหนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ หนุ่มหรือว่านนท์เนี่ย ก็คือคนเดียวกันนะแต่ว่า ต่างสถานะนะ ในที่ทำงานหนุ่มเขาจะเป็นคนที่แบบว่าออก introvert หน่อยนะครับเพื่อนร่วมงาน กับเขาเนี่ยไม่ค่อยได้สุงสิงกันเท่าไหร่ คือ เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรเขาเท่าไหร่เขาเป็นใครยังไงนิสัยยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรเงี้ยมีความลับอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เราก็จะเห็นผ่านมุมมองของนักแสดงหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเขาเป็นรุ่นน้องเงี้ยผู้หญิงนะ แล้ววันหนึ่ง หนุ่มนะครับ หนุ่มเขาบอกว่าเขาชอบชื่อนนท์ คือชื่อมันสะท้อนตัวตนของเขาไงคือหนุ่มนี่อาจจะพ่อแม่ตั้งให้นะครับแต่ว่านนท์เนี่ยเขาตั้งเองเหมือนผมเลยพ่อแม่ตั้งผมอัครพลแต่ผมตั้งชื่อผมเองคืออัคราม ซึ่งผมคิดว่ามันสะท้อนตัวตนผมที่สุดแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับมุมมองเดียวกันนะครับ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนะครับ คอยทักไอจีคอยกดไลค์ไอจีเขาอะ มาเรื่อยๆ นะครับ เขาก็นัดเจออะไรเงี้ยนัดเจอนะแล้วพอเขาเจอผู้หญิงคนนี้นะ เขาเหมือนกับเขาค้นพบคำตอบแล้วอะไรเงี้ย นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่แค่ครั้งแรกหรอกคือครั้งแรกก็อาจจะ อาจจะเหมือนผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าที่แบบว่า เจอกันมีอะไรกันแล้วก็เลิกกันแต่กับคนนี้มันพิเศษไงคือเขาขอเบอร์ผู้หญิงคนนั้นนะครับซึ่งคนอื่นน่ะ ผู้หญิงคนอื่นน่ะมีแต่ให้เบอร์เขาแล้วก็บอกพี่โทรมาหาหนูนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่เคยโทรหาใครเลยเพราะว่าเขาก็แบบ ครั้งเดียวแล้วก็แยกกันอะไรเงี้ยนะเขาก็จะหาคนใหม่ๆไปเรื่อยแต่ว่ากับผู้หญิงคนนี้ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เดียชื่อเดียชื่อเดียนะครับ เหมือนกันเลยครับ ผู้หญิงคนนี้ ก็คือเด็กกว่าเด็กกว่าอนันดานะเด็กกว่านนท์นะ น่าจะสักยี่สิบ ต้นๆอะไรเงี้ยนะอาจจะ เรียนจบแล้วหรือยังไม่จบนี่คือผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบการผูกมัดเหมือนกันนะ แล้วในเรื่องเนี่ยเขาก็ได้สื่อว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาคบ คบคนมากกว่าหนึ่งคนอ่ะคือในระหว่างที่เขามามาหานนท์นะครับมามีอะไรกับนนท์มีสัมพันธ์กันนะครับ เขาก็มีอีกคนหนึ่งด้วยแล้วผมไม่รู้ว่าอาจจะมีหลายคนหรือเปล่าในพร้อมๆกันนะ แล้วเขาก็เขาก็จะแบบมามาหายหาย คือช่วงที่หายเนี่ยผมคิดว่าเขาก็อยู่กับคนอื่นนั่นแหละนะครับคือแบบว่าเขาก็ไม่อยากผูกมัดกับใครไงคือเป็นแบบแนวคิดสมัยใหม่ที่แบบว่าเป็นอิสระเสรีเสรีชนผู้หญิงแบบมีสิทธิ์เลือก เลือก คบคนแบบพร้อมๆกันหลายๆคนจะได้เรียนรู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ เขาไม่ได้แบบว่ามีความคิดที่ แบบผัวเดียวเมียเดียวต้องอยู่กับคนนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับนนท์แล้วอ่ะเออมันมันแปลกไงมันกลับกันที่ว่านนท์คือผู้ชายเมื่อก่อนนี้เขาก็จะ ก็จะแบบหลากหลายไงแต่พอมาเจอกับเดียแล้วเขาก็จะหยุด หยุดที่เดียแล้วก็จะแบบ ก็คือผมใช้ว่าเขาว่าความรักได้เลยเพราะตอนหลังอ่ะเขาบอกเดียว่าเขารักเดียใช่ไหม ก็ก็เดียก็จะไปไปมามาหายหายช่วงที่มาหา ช่วงที่มาหา นนท์ก็คือเหมือนกับเขาก็อาจจะไปเจอ อีกคนหนึ่งทำไม่ดีมาหรือว่ามีเรื่องที่เป็นปัญหาในชีวิตเขาก็มาหานนท์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ มีความสัมพันธ์กันณเวลาหนึ่งได้มีการคุยกันไปเที่ยวกันไปทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำได้เป็นอะไรที่ตัวเองไม่เคยเป็น เขาก็ถามว่านนท์ หรือว่าหนุ่มเนี่ยหรือว่าอนันดาเนี่ยอยากเป็นอะไรจริงๆกันแน่นะครับ นนท์เขาก็บอกว่าอยากเป็นนักเขียนนะครับ คืออยากเป็นไงอยากเป็นแต่ว่าในความจริงแล้วเขาทำงานออฟฟิศทางด้าน พวกหลักทรัพย์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขับ Uber ไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ได้เจอผู้คนได้เจออะไรเงี้ย ทีนี้ แต่กลับกันคือผู้หญิงก็จะมี มีโลกส่วนตัวของเขาคือเขาอยากมาเจอนนท์ตอนที่เขาอยากเจอนะครับส่วนตอนที่เขาหายไป ก็คือเขาจะไม่ให้นนท์ไปหาเขาไปยุ่งกับเขาเลยเขาจะ ขนาด ที่อยู่ของเขาเขายังปิดบังนนท์เลยให้ไปให้ไปส่ง ที่คอนโดหนึ่งพอนนท์กลับไปเขาก็แอบนั่งแท็กซี่กลับไปคอนโดจริงๆเขาอะไรเงี้ย แต่นนท์ทนไม่ไหวไง มีครั้งหนึ่งเดียหายไปนานนานพอสมควร นนท์ทักไปเดียก็ไม่ตอบ เดียก็ตามสืบเออนนท์ก็ตามสืบจนรู้ว่าเดียไปฝึกซ้อมเต้นอยู่อะไรเงี้ยแล้ว นนท์ก็ไปหาเดียที่ ที่ สตูดิโอซ้อมเต้น เดียตกใจมากว่านนท์มาได้ไงอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่ชอบให้ใครทำแบบนี้เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือเขาน่าจะอยู่กับอีกคนหนึ่งอยู่ นะครับ เขาน่าจะอยู่กับอีกคนหนึ่งอยู่ ถูกจะชื่ออะไรนะชื่ออาร์ตที่อะไรเงี้ยคือเขามีหลายคนไง เขาก็เลยไม่พร้อมจะเจอนนท์ตอนนั้นเพราะว่าเขากำลังให้ความสำคัญให้เวลากับอีกคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยคือเหมือนกับเขาจะแบบสับรางอะ สับรางช่วงนี้อยู่คนนี้ก็จะไม่ไม่ติดต่อคนนั้นเลย พอมาหานนท์ก็จะลืมอีกคนหนึ่งไปอะไรเงี้ยแต่ว่า ผู้ชายนะครับ คือคนมันรักกันเนาะนนท์เขาก็ได้ไปแอบดูโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ได้ได้พบความจริงไงว่า เดียเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบว่า คบกับนนท์คนเดียวเขามีคนอื่นอีกอะไรเงี้ยนะซึ่งซึ่งตอนที่เดียอยู่กับคนอื่นเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะสังเกตได้ตอนที่มีรถเบนซ์มาส่ง มาส่งเดียตอนนั้นเดียแต่งตัวอีกแบบหนึ่งเลยเป็นแบบสาวแบบ สวยๆแบบ ไฮโซคุณหนูคุณหนูเลย แต่พอเขานัดจะเจอกับนนท์ใช่ไหมที่ร้านอาหารเขาก็แอบไปไปเปลี่ยนชุดก่อน ก่อนมาเจอนนท์พอเปลี่ยนชุดก็คือเปลี่ยนเป็นเด็กเซอร์อะไรเงี้ยคือเหมือนเขาพยายามจะค้นหาตัวเองอยู่นะอยากจะเป็นอะไรที่แบบ คือเหมือนเขาเป็นวัยรุ่นที่แบบไม่สนใจอะไรแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยอยากทดลองอยากทดลองสิ่งต่างๆในรอบตัวมากมายโดยที่ไม่ได้ไม่ได้แบบอยากจริงจังอะไรกับใครนะครับ พอมาตอน แต่เมื่อเขารู้ว่านนท์ไปแอบดูมือถือเขาอะเขาก็โมโหมากนะเพราะว่าผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไง privacy นะครับเขา มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะการที่เราไปแอบดูมือถือใครซึ่งมันเป็นการถือวิสาสะอะไรเงี้ยแต่พวกผู้ชายมันก็คงจะหึงนะมันก็อยากนนท์คงอยากจะรู้ว่าเออ เป็นอะไรทำไมหายไปอะไรเงี้ย แต่พอ พอไปเจอแบบนี้ ก็นนท์ก็ ก็เฟลๆเหมือนกันนะครับ แต่คนที่เฟลมากกว่าก็คือ คือเดียนะเหมือนกับเดียเขาเขาอยากมีนนท์แต่เขาไม่ได้อยากผูกพันกับนนท์ อยากมาก็มาอยากไปก็ไปประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีมาถึงตอนจบแล้วตอนจะจบ คือนนท์เขาก็มีบ้านอยู่นะ หลังหนึ่ง ซึ่ง ตอนหลังเนี่ยเขาก็ไปง้อตามง้อเดียจนเจอจนได้แล้วก็พาเดียมาที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ได้บอกความรู้สึก ไปว่าเขารักเดียแล้วก็บอกว่าเขาอยากจะให้เดียไปอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยคือเอาของมา ไว้ที่นี่ได้นะ แล้วก็คือจะได้ไม่ต้องแบบว่า ไปไปมามาซึ่งตรงนี้แหละผมว่ามันเป็นจุดแตกหักเพราะว่า มันเป็นการจี้จุดจี้ใจของเดียไงเพราะว่าเดียเขาไม่ต้องการผูกมัดกับใครใช่ไหม พอเขามาเจอนนท์เป็นแบบนี้ก็คือ เขารู้สึกว่านนท์แบบ จริงจังมากมากเกินไป จนเขาอาจจะอึดอัดหรือเขาอาจจะ ไม่อยากทำร้ายนนท์ไปกว่านี้อะไรเงี้ยนะ และเขาก็ไม่ชอบการผูกมัดแบบนี้ นะครับ คือเขาอาจจะนึกเสียดายตอนหลังได้นะ เมื่อเขาอายุมากขึ้นเมื่อเขาอายุสามสิบหก สามสิบเจ็ด สี่สิบ เขาอาจจะมองย้อนกลับมาว่าเออตอนนั้น สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคนที่เขารักจริงๆก็คืออาจจะเป็นนนท์ แต่มันก็อาจจะสายไปแล้วเพราะนนท์ก็อาจจะมีคนอื่นหรือว่าอาจจะ แต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้น เดียเขายังยังเด็กอยู่ไงยี่สิบกว่าๆเขาก็ ยังไม่เจอคำตอบ อะไรแบบนั้นนะมันก็ชีวิตเขาเพิ่งเริ่มต้นนะ แต่นนท์เขาใช้ชีวิตมาสักพักแล้วไงมากลางคนแล้ว เขาก็ตกผลึกแล้วเขาก็เลยอยากจะปักหลักปักฐานสักทีหนึ่งเขาคงจะเบื่อคนเราผมว่าผมว่าคนเรามัน มันคงจะต้องเบื่อบ้างนะเล่นแอปหาคู่ เล่นอะไรกันแล้วก็นัด คนแปลกหน้ามาเจอกันมามีอะไรกัน แล้วก็แยกกันไป แล้วก็หาใหม่หาใหม่ไปงี้ไปเรื่อยเหมือนผมอ่ะผมสมัยก่อนตอนอยู่มหาลัยผมก็เล่นเพิร์ดไง ทันเบ้าทันเบ้าเพิร์ดเล่นเพิร์ดนัดผู้หญิงไปเจอหน้าเซเว่น พากลับหอมีอะไรกันแล้วก็ไปส่ง ถ้าถูกใจก็ ก็ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ถูกใจ ก็ไปเล่นเพิร์ดใหม่ หาใหม่เปลี่ยนชื่อไปเรื่อย ชื่อ เข้มบ้างชื่อท็อปชื่อเอกชื่อ ก็มีมีใช้ชื่อมีใช้ชื่อเอเหมือนกันเลย <laughs> แต่เขาก็ไม่เขาคงคิดว่าหลอกอะ เบื่อเบื่อชื่อเอก็อาจจะเป็นชื่อ ชื่อแบบคือผมใช้ชื่อเยอะมากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่า เราจะจริงจังกับเขาแค่ไหนเงี้ย ถ้าเราใช้ชื่อจริงบอกชื่อจริงบอกที่อยู่เราอะไรหมดเลยเงี้ยแล้วเผื่อเขาแบบ เผื่อมันแบบ ยังไงคือคนมัน คนมันคือผมเข้าใจเลยว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะผมประสบการณ์ผมจริงประสบการณ์จริงของผมเป็นแบบนั้นไง เออ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ว่างเปล่าไง ก็คือนนท์คือ เดียเขา เจอสภาพแบบนั้นเขารับไม่ได้ไงเขาไม่ต้องการการผูกมัดเขาก็เลยหายไป จากชีวิตของนนท์ตลอดกาลนะครับก็คือตลอดกาลในในช่วงเวลาหนังหนังตอนนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต่อไปอนาคตอาจจะมาเจอกันอีกก็ได้ใครจะรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่ว่าณตอนณตอนจบอ่ะก็คือ นนท์ก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวคนเดียวนะครับ ซึ่งก็นนท์ก็ ไปทุกที่นะครับ ที่เดียเคยไปนะ แต่ก็ไม่พบวี่แววของเดียเลยก็จบแบบ เหงาๆเศร้าๆนะ เป็นหนังที่เศร้าๆเหงาๆจบแบบนั้นนะครับ ก็เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเรื่อง Supposed ก็ เมื่อวานก็ทำเรื่องมังกรหยกไปก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันตอนนี้ก็ได้ไปสี่ร้อยกว่าวิวแล้ว เออก็เยอะนะสี่ร้อยวิวของผมเนี่ย มันคือสี่ล้านวิวเลยนะครับก็ขอบคุณ มากๆขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ว่า อะไรน้ำเยอะไปหน่อยไปแล้ว ก็ bye bye ครับไม่เป็นไรขอบคุณนะคือการที่คุณเข้ามาดูแล้วคุณมาคอมเมนต์ว่าน้ำเยอะไปแล้วอันนี้คือมันหมายความว่าคุณอ่ะเข้ามาดูผมจริงๆนะคือเข้ามาดูเข้ามาฟังฟังจนรู้อ่ะว่าว่ามันมีแต่น้ำอ่ะแล้วคุณก็ไป เออก็โหนี่ขอบคุณเลยนะคือผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะคือ โหแสดงว่าคุณต้องฟังมาถึงระดับหนึ่งนะอาจจะเป็นหลัก ห้านาทีสิบนาทีนะครับแล้วคุณถึงรู้ว่ามีแต่น้ำ แล้วคุณก็ไปนะครับอันนี้คือผมก็อยากจะบอก ทุกคนเลยว่า เวลาที่คุณจะดูคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็ดูที่เวลาสิครับว่าเออคลิปแบบนี้เรื่องแบบนี้ เวลามันเท่าไหร่นะครับ ห้านาทีมันควรจะจบ อย่างคลิปเนี่ย มันก็น่าจะสักยี่สิบนาทีแล้วป่ะ ยี่สิบกว่า คือบางคนอาจจะแบบ โอ้รีวิว suppose ทำไมของ ช่อง Akaram เนี่ยมัน ยี่สิบห้านาทีเฮ้ยมันพูดอะไรวะ เยอะจังอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ต้องเข้ามาดูไงเพราะว่า รีวิวหนังอย่างอีกช่องหนึ่งเขาอาจจะรีวิวสามนาทีจบ ถ้าคุณชอบแบบแห้งๆชอบเนื้อๆคุณก็ไปดูช่องนั้นเลยนะ คุณก็ไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์ให้ผมหรอกว่ามีแต่น้ำอะไรเงี้ยเพราะผมก็คือสไตล์ผมไง ผมเป็นแบบนี้ก็คือคุณก็เลือกเองไงที่คุณจะเข้ามามาดูเพราะว่ารีวิวหนังหาอะไรตั้งยี่สิบ ยี่สิบห้านาที <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้องมีแต่น้ำดิเออมันจะถ้าเอาเนื้อๆนะอ่ะผมเล่าให้ฟังเนื้อๆอ่ะรีวิวมังกรหยกนะครับ ก๊วยเจ๋งนะครับ ตามหาอึ้งยงนะครับ แล้วก็ไปเผ่ามองโกนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ แล้วก็มาอยู่ที่เมืองหน้าด่านนะเผชิญหน้ากับทัพของมองโกมองโกบุกมาเอาเอาเอ็งฮง จะไปฆ่านะครับจิงกิสข่านก๊วยเจ๋งไปช่วยช่วยเสร็จปุ๊บ อ่ะ มองโกยกทัพกลับไปแล้วก็ไม่มาลุกรานนะครับต้าซ่งอีกจบ นี่เนื้อเนื้อ เป็นไง นาทีหนึ่ง จบ เออ คุณก็ดูเดี๋ยวว่าเวลาของคลิปไหนมันพูดแบบว่า เวลาแค่ไหนคุณก็เลือกเสพเอาอืมคุณไม่ต้องเสียเวลามาพิมพ์หรอกโอ้โหแต่ขอขอบคุณไงที่แบบเสียเวลามาพิมพ์อะไรอย่างนี้นะเออขอบคุณขอบคุณ อันนี้ขอบคุณจริงๆคือไม่ไม่ได้ประชดนะขอบคุณจริง เออนี่ก็นอกเรื่องไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ผมผมจะทำเป็นช่วงเวลาไว้นะไอ้ว่าถ้าคุณอยากจะ ฟังคลิปถ้าคุณอยากจะแบบว่าฟังสรุปรีวิวนึงเนี่ยคุณก็คลิกนะช่วงเวลานั้นดิไอ้หัวกับท้ายผมก็ทำแยกไว้อยู่แล้ว ว่าเป็นการพูดไร้สาระอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะผมผมไม่สนใจว่าคลิปมันจะยาวไม่ยาวผมไม่สนใจผมไม่ตัดด้วยผมจะเอาลง นะครับใครจะมาว่าน้ำเยอะอะไรก็ช่างมันช่างแม่งไม่สนใจ นะครับ ก็ขอบก็ดีแล้วไง ผมก็จะยอดวิวเอาโอเค <laughs> ผมก็ช่องเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่โตเห็นเขาทำกันมังกรหยกโอ้โหคนดูเป็น หมื่นหมื่นวิว สี่หมื่นสองหมื่น ผมนี่ก็ มาสี่ร้อยนี่ก็ถือว่ามาไกลนะ มาไกลแล้ว แล้วเดี๋ยวนับวันมันก็คงจะ drop ลงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอหนังออกจะลงไปคนเริ่มพูดถึงช่วงนี้มันกำลัง peak เพราะว่าคนกำลังจะไปดูกันไง ผมก็อาจจะทำช้าไปหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ อย่างที่บอกสี่ร้อยวิวคือสี่ล้านวิวผมแล้วผมแบบซาบซึ้งแบบ ปลื้มใจมาก ก็อ้วนนี่ก็นอกเรื่องมายาวไม่เป็นไรก็คงไม่มีใครฟังมาถึงตอนนี้หรอกเพราะว่าผมรู้เพราะมันเป็นน้ำไงคุณคงฟังตั้งแต่นาทีแรกก็ไปแล้วมั้ง <laughs> แต่ถ้าฟังถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับอย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ Akaram 15 สวัสดี กดปุ่มไหนวะ